ล่าสุด เด็กพรรคก้าวไกลแนะมาตรการเกลี้ยก่อนกู้ สู้โควิด-19 เมื่อวันที่ 30 มีนาคม นางสาวสิริกัญญา ตันสกุล สส.บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กโดยระบุว่า เกลี้ยก่อนกู้ รัฐบาลสามารถยกงบได้ทันที 100,000 ล้านบาท เพื่อแก้โควิด-19 ตอนนี้เริ่มมีกระแสตั้งคำถามว่า แฮชแท็ก งบกลางหายไปไหนกันในโซเชียลมีเดีย ตลอดช่วง1สัปดาห์ที่ผ่านมาในระหว่างที่รอคำตอบที่ชัดเจนจากทางรัฐบาล ดิฉันขอลองช่วยรัฐบาลตอบไปพลางๆก่อนนะคะ งบกลางปีงบประมาณ 2563 รวมๆ 520,000 ล้านบาท เป็นการตั้งงบรองรับเหตุการณ์ที่ยังไม่ทราบว่าในปีนี้จะมีค่าใช้จ่ายตามจริงเท่าไหร่ เช่นค่ารักษาพยาบาลข้าราชการ เราก็ไม่ทราบว่าปีนี้ข้าราชการจะป่วยกี่คน ต้องใช้เงินเท่าไหร่ เงินเบี้ยหวัด บำเหน็จ บำนาญก็อยู่ในงบกลาง เพราะเราไม่รู้ว่าจะข้าราชการลาออกกี่คน ตามเอกสารงบประมาณจะแบ่งเป็น 11 ประเภท ตามรูปแรกนะคะ ส่วนที่นำมาใช้จ่ายได้ในกรณีวิกฤตโควิด-19 ที่เรากำลังเผชิญอยู่ ก็น่าจะเป็นข้อ 11 เงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินเป็นวงเงิน 96,000 ล้านบาท เท่าที่จะหาข้อมูลได้จากมติครม.มีการอนุมัติการใช้งบส่วนนี้ไปแล้วราว 94,000 ล้านบาท ระหว่าง 1 ตุลาคมปี 62 ถึง 24 มีนาคมปี 63 รายละเอียดว่ามีรายการใดบ้าง ส่วนใหญ่ก็ใช้ไปกับการแก้ปัญหาโควิด-19 และภัยแล้งนี่แหละค่ะ รวมถึงการจัดเตรียมงบเพื่อชดเชยรายได้ 45,000 ล้านบาท สำหรับแรงงานนอกระบบ 3 ล้านรายด้วย เท่ากับเงินสำรองส่วนนี้ใกล้หมดเต็มทีแล้ว แต่ที่เราไม่ทราบเลยก็คือ การเบิกจ่ายงบประมาณ ว่างบที่ได้รับอนุมัติ ว่าเป็นไปอย่างไรบ้าง มีการยกเลิกเปลี่ยนแปลงรายการอะไรไปบ้างหรือไม่ หลังจากมีมติครม.ตรงนี้คงต้องรอคอยคำตอบจากกระทรวงการคลัง สำนักงบประมาณและกรมบัญชีกลางต่อไป นอกจากเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินจำเป็น รัฐบาลยังมีเงินสำรองอีกก๊อก ที่กำหนดไว้ตามพรบวิธีการงบประมาณ ให้รัฐบาลมีงบฉุกเฉินก๊อก2อีก 50,000 ล้านบาท น่าจะยังไม่ได้นำมาใช้ณขณะนี้ แต่จากสถานการณ์ปัจจุบันเราคงต้องใช้งบประมาณอีกมาก เพื่อเตรียมความพร้อมสถานพยาบาล อุปกรณ์เวชภัณฑ์และยา สำหรับการป้องกัน ควบคุมโรค และรักษาพยาบาลผู้ติดเชื้อ รวมไปถึงการชดเชยเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ แม้แต่มาตรการชดเชยรายได้ 5,000 บาทต่อเดือน ที่ตอนแรกประมาณการไว้ว่าจะมี 3 ล้านคนที่ได้รับ ตัวเลขจริงก็อาจจะสูงกว่านี้ และกระทรวงการคลังยืนยันแล้วว่าแจกทุกคนไม่มีอั้น แสดงว่าเงินสำรอง จะไม่เพียงพอแล้วแน่นอน สัญญาณจากรัฐบาลตอนนี้แน่นอนแล้วว่าจะมีการออกพรก.เงินกู้ตามข่าวคือ 200,000 ล้านบาท ซึ่งก็คงต้องใช้เวลาเตรียมการ สิ่งที่ทำได้เลยในเวลานี้คือ การโยกงบประมาณจากหน่วยงานที่ไม่ได้มีภารกิจ แก้ปัญหาโควิด -19 โดยตรง มาไว้ที่งบกลางหรือกระทรวงสาธารณสุขตามความจำเป็นและความสะดวกในการใช้ ซึ่งทำได้ผ่านการออกพรบ.โอนย้ายงบประมาณไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ปีที่แล้วก็ทำ แต่จะเหลืองบที่โอนได้เท่าไหร่ ชวนกันมาดู จากงบประมาณ 3.2 ล้านล้านบาท มีงบประมาณส่วนที่ตัดไม่ได้เด็ดขาด คือเงินเดือนข้าราชการ สวัสดิการตามกฎหมาย งบชำระหนี้ และภาระผูกพัน สุดท้ายจะมีเงินส่วนที่ยังพอจะโยกย้ายได้อยู่ 1.2 ล้านล้านบาท แบ่งเป็นรายจ่ายลงทุน 650,000 ล้านบาท ซึ่งต้องคงสัดส่วนที่ 20% ของงบประมาณตามพรบวินัยการเงินการคลัง ส่วนที่เหลือเป็นรายจ่ายประจำ 550,000 ล้านบาท ตอนนี้งบประมาณปี 63 ดำเนินมาได้ครึ่งทางแล้ว งบบางส่วนถูกเบิกจ่ายไปแล้ว รายจ่ายประจำเบิกจ่ายไปแล้วราวๆ 40% ของงบประมาณ ประมาณการคร่าวๆ งบที่ยังไม่ได้ใช้คือ 330,000 ล้านบาท จากทุกกระทรวง แน่นอนว่าบางกระทรวงอาจโยกงบได้มากน้อยแตกต่างกัน และเรายังภารกิจอื่นๆ ที่ต้องจัดการนอกเหนือจากโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นภัยแล้ง ปัญหา PM 2.5 ในภาคเหนือ และไฟป่า จึงคาดว่าส่วนที่จะโยกได้จริงๆ คือ 80,000 ถึง 100,000 ล้านบาท ดังนั้นก่อนออกพรก.เงินกู้ฉุกเฉิน ควรจัดสรรงบปี 63 ใหม่เสียก่อน จัดลำดับความสำคัญใหม่ ให้สาธารณสุข และการเยียวยาผู้คนที่ได้รับความสำคัญ เป็นอันดับต้นๆ ไม่เช่นนั้นแล้ว การกู้เงินเพิ่มอีก 200,000 ล้านบาท ก็อาจจะไม่เพียงพอค่ะ สส.ก้าวไกล ประกาศนำเงินเดือนสส.แจกประชาชนที่กำลังเดือดร้อน เมื่อวันที่ 30 มีนาคม นางอมรัตน์ โชคปมิตต์กุล สส.บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล เปิดเผยถึงกรณีที่โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว ประกาศนำเงินเดือนสส.ของตัวเอง มาช่วยเหลือคนที่ได้รับผลกระทบ จากการแพร่ระบาด เชื้อไวรัสโควิด -19 และปัญหาเศรษฐกิจที่ตกต่ำในช่วงนี้ว่า เนื่องจากในเดือนมีนาคมนี้ไม่มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎร และกรรมาธิการจึงคิดว่าจะนำเงินเดือนสส.ที่ได้รับจำนวนประมาณ 100,000 กว่าบาท มาแจกให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจริงๆ ซึ่งขณะนี้ได้โอนไปให้แล้วกว่า 30 ราย รายละประมาณ 2,000 ถึง 5,000 บาท โดยตนจะพิจารณาตามความเหมาะสม ผ่านการเข้าไปเช็คข้อมูลรายละเอียด เบื้องต้นที่หน้า เฟซบุ๊กของคนคนนั้น ตนก็จะให้เงินแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเปิดประชุมสภาหรือสถานการณ์จะดีขึ้น และเงินส่วนนี้ก็เป็นเงินหลวงที่มาจากภาษีของประชาชน การนำมาแจกประชาชนกลับคืนก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ซึ่งตนคิดว่าไอเดียนี้น่าจะ จุดประกายให้คนมีน้ำใจ หรือคนที่ไม่เดือดร้อน ได้นำไปปฏิบัติ ช่วยคนใกล้ชิดที่กำลังเดือดร้อนอยู่ได้ เมื่อถามว่าความอึดอัดต่อการบริหารจัดการของรัฐบาล มีส่วนในการตัดสินใจแจกเงินหรือไม่นางอมรรัตน์กล่าวว่าใช่ เพราะเราเป็นฝ่ายค้านที่ไม่สามารถทำอะไรได้ มากเท่ารัฐบาล ซึ่งหลายเรื่องเราก็เสนอแนวทาง ไปรัฐบาลก็เงียบไม่ตอบรับ และช่วงนี้ก็ไม่มีเวทีสภาให้ปรึกษาหารือ หรือกระทู้ในช่องทางที่เราทำได้ การแจกเงินทางตรงจึงจะเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในยามวิกฤตเบื้องต้นได้บ้าง บทบาทปักธงความคิดก้าวไกลพาไทยพ้นวิกฤต บทบาทของก้าวไกลพาไทยพ้นวิกฤตที่เริ่มตั้งแต่เมื่อวันที่ 25 มีนาคม กำลังได้รับการกล่าวขวัญถึงอย่างคึกคัก แม้จะอยู่ในบรรยากาศแห่งสภาปิด แม้จะอยู่ในบรรยากาศแห่งความเงียบงัน ไม่ว่าจะจากวุฒิสภา ไม่ว่าจะจาก สภาผู้แทนราษฎร ที่เป็นเช่นนั้นเพราะเป้าหมายของก้าวไกลพาไทยพ้นวิกฤต ตั้งโจทย์อยู่ที่วิกฤตงบประมาณอยู่ที่วิกฤตการบริหารจัดการ ท่ามกลางการแพร่ระบาดอย่างน่ากลัวของไวรัสโควิด-19 ท่ามกลางการบริหารจัดการอย่างไร้ประสิทธิภาพ ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นี่คือบทบาทความหมายของการปักธงในทางความคิด ประเด็นอยู่ที่พรรคก้าวไกลมิได้ยอมจำนนแม้ว่าจะอยู่ในสภาพแห่งการปิดสมัยประชุมแม้ว่าจะอยู่ในสภาพถูกจำกัดด้วยเงื่อนไขแห่งการกำหนดระยะห่าง เมื่อประชุมสภาไม่ได้ก็จัดกระบวนการอย่างเป็นหมวดหมู่และนำเสนอผ่านไลฟ์ผ่านโซเชียลมีเดีย เริ่มต้นเป็นการสื่อไปยังแฟนานุแฟนกระนั้นโดยเนื้อหาที่มีการเตรียมข้อมูลเป็นอย่างดี ไม่ว่าในด้านงบประมาณพื้นฐาน ไม่ว่าในด้านกระบวนการบริหารจัดการ ข้อเสนอจึงดำเนินไปอย่างมีกัมมันตะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อเสนอในเรื่องของการจัดงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2563 ใหม่ โดยการตัดเรื่องที่ไม่จำเป็นหรือจำเป็นน้อยออกไป นำเอางบประมาณรวมศูนย์ไปต่อสู้กับไวรัสโควิด-19 ข้อเสนอว่าด้วยการจัดงบประมาณใหม่ ข้อเสนอว่าด้วยการรวมศูนย์การบริหารจัดการไปยังกรณีไวรัสโควิด-19 มาจากเจตนาดี มีลักษณะสร้างสรรค์ เมื่อข้อเสนอมีพื้นฐานก้าวไกลนำไทยพ้นวิกฤตและได้เข้าสู่พื้นที่สาธารณะ จึงอยู่ในความสนใจของประชาชนอย่างกว้างขวาง เท่ากับเป็นคำถาม ไม่เพียงแต่ต่อสังคมเท่านั้น หากแต่ยังเป็นคำถามถึงรัฐบาล ว่าจะเปิดใจรับฟังอย่างไร นี่คืองานของผู้แทนประชาชน นี่คืองานของนักการเมือง ก้าวไกลระดมสสกรุงเทพผุดแคมเปญ #ปจปจ.ฝ่าวิกฤตโควิด-19 เมื่อวันที่ 28 มีนาคม พรรคก้าวไกลได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กพรรคก้าวไกลโดยมีเนื้อหาดังนี้ สสก้าวไกลกทม.เปิดตัวแคมเปญปันเจล ปันใจ สสกรุงเทพมหานคร พรรคก้าวไกล ร่วมกันเปิดแคมเปญปันเจลปันใจ ถึงตัวห่างไกลแต่เราแบ่งปัน #ปจปจ.รณรงค์การแบ่งปันเจลล้างมือและอุปกรณ์ป้องกันเชื้อไวรัสโควิด-19 ในพื้นที่กทม.สืบเนื่องจากสถานการณ์การระบาดของไวรัสและการขาดอุปกรณ์ป้องกัน โดยผู้นำร่องกิจกรรมรณรงค์ในวันนี้ไม่ว่าจะเป็น ณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิ จากเขตบางแค ณัชชา บุญชัยอินสวัสดิ์ จากเขตบางขุนเทียน สมเกียรติถนอมสิน สสเป้ เขตบางนาและเขตพระโขนง วรรณวรี ตะล่อมสิน จากเขตยานนาวาบางคอแหลม ทนายบิลลี่ จิรวัฒน์ อรัญญกานนท์จากเขตตลิ่งชัน ทวีวัฒนาหนองแขม เท่าพิภพ ลิ้มจิตรกร เขตบางกอกใหญ่ คลองสานธนบุรีและ ทศพร ทองสิริ สสเขตทุ่งครุ ราษฎร์บูรณะ กรุงเทพมหานคร ได้ร่วมกันกระจายและแจกจ่ายเจลล้างมือให้กับประชาชนในเขตพื้นที่ของตัวเอง การรณรงค์ #ปจปจ.ของสสกรุงเทพพรรคก้าวไกลครั้งนี้มาจาก เห็นร่วมกันว่าแม้ช่วงนี้เราทุกคนยังต้องทำ Social Distancing แต่สิ่งที่สำคัญในการผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้คือการแบ่งปัน ไม่ใช่การกักตุนของในสภาวะที่สินค้าที่จำเป็นสำหรับการป้องกันไวรัส อย่างเจลล้างมือยังขาดแคลน ทุกคนยังคงมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อได้อยู่ หากคนรอบข้างเราไม่ได้มีการป้องกันที่ดีพอ เพราะฉะนั้นวิธีการเดียวที่เราจะหยุดยั้งวิกฤตการณ์ในครั้งนี้ได้ก็คือการแบ่งปันให้ทุกคนปลอดภัยเท่าๆกัน ไม่ใช่การกักตุนสินค้า เราจึงเปิดการรณรงค์ในวันนี้โดยกิจกรรมในวันนี้จะเป็นการที่สสกรุงเทพของเรามาร่วมกันแจกจ่ายเจลล้างมือให้กับประชาชนให้ทั่วถึงโดยหวังว่าจะสร้างการตื่นรู้ในหมู่ประชาชนที่จะร่วมกันแบ่งปันอุปกรณ์ป้องกันออกไปให้แก่ผู้ที่ไม่มีต่อๆไปในวันข้างหน้า ติดตามรายละเอียดการอัปเดตเพิ่มเติมของการปันเจลปันใจนี้ได้ทางไลน์น้องก้าวไกล โดยการเพิ่มเพื่อน @moveforward หรือสแกน QR Code